สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กามาพี่ยังไปเว้าน้ำ
เอา
เอาลองลองลอง
ว่าหนาเมีย สาวฮิโนกิค่ะ
ลองลอง
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
เฮ้ย
เดียนตามหาพญานาค
เสียงดีแท้
สุดแสนลำบากมาหายากแท้เด
พอขาได้
เห็นแต่ปลากระเบนดังเป พวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลา ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะตบด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินตาย นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นนะเร็วพันบอกไป แปซิฟิกนี่พญานาคซะที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ
ฟาด
เอาท่านจบ
เอาไว้ก่อนค่ะ
มากมากมาก
thank you เด้อแม่ thank you เด้อ เอาไปหาพ่อหนาไปหาพ่อหนา
ฟาด วันนี้เรามาที่บ้านตาทองเรามาเจอสาวฮิโนกินะคะ ยายเอาเพลงนี้ออกจากหัวมาได้เลย แต่ว่าได้ฮอดอันนี้แหมฮอดอันแปซิฟิกนี่แหมมาพี่ละ
ลองอยู่บ่คะเดี๋ยวเอาขึ้นเวทีหรอบ่คะ
ฮะมันลองบ่จบนี่แล้วไอ้หนูเอามาเตยได้บอก่อนฮิโนกินี่
ได้
นี่ลิขสิทธิ์ป่ะครับนี่
บอค่ะ ถ้าลองได้เลยค่ะ
คันลองได้ก็ลองเลยเพิ่นว่า
ลองเลยค่ะ
อ๋อ
เพลงผู้ใดแต่ง
เพลงอ้ายอันเพิ่นอยู่สารคามค่ะ เพิ่นแต่งแต่กี้ก็แต่งเทิดพระเกียรติให้ร้องในวงโปงลางนี่แหละค่ะ แต่ว่า คืออยากเฮ็ด
หนูเรียนอยู่สารคามแม่นบ่
หนูเรียน ครูอยู่ราชภัฏอุบลค่ะ แต่ว่าก็มีความสามารถทางนี้ หนูก็เลยว่า
อ่า
อ้ายเพิ่นชวนมาเฮ็ดเพลง ของกับของใดทางนี้
สิ สิมีโอกาสได้เป็นน้องฮิโนกิใจเกินร้อยป่ะนี่
เอาก็หน้า
เออเออเออ
หน้าคือแม่ก็ลูก
น่าค่ะ
มาถามภาพเหรอเนี่ย
ฮะ โอ้
ว่าหนาอะไรแล้วคนเคย
น้องน่ารักมากเลย
เขินเลยค่ะ หนูกับเว้าบ่ค่อยเก่งเลยค่ะ
จะบอกว่าบ่สามารถ move on จากฮิโนกิได้เลย
ยามมาอีกมันคือบ่เห็น
ตัวแท้ตาหักหลายพี่น้องคะ นี่
ทำงานมาเองเลย
เหมือนลูกสาวพี่บอยเลยค่ะ
เออ
เพื่อนไหน ไม่นะ
<laughs> ลูกสาวเด้โมเมนต์น้องสาว
เป็นลูกสาวผู้ว่า
น่ารักจังเลย น้องจ๋าฮิโนกิค่ะ
ไอ้มุมกล้องในบักคักได้บ่
อันให้ถามแน่เป็นหยังจังซื้อว่าฮิโนกิ ฮิโนกิเป็นไผ่ใช่ไหม
อ้ายเพิ่นแต่งเพิ่นมักซื้อนี่
มันสมมุติขึ้นมาแม่นบ่โอ้
ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นนามสมมติ
นึกว่าเป็นชื่อตัวละครในการ์ตูนอิหยังแบบนี้ไหม
อ๋อ
แชร์พี่น้องแชร์แชร์
ที่แรกกับแบบมันก็มีหลายชื่อนะคะ อุตุอาตะอีหยังเพิ่นก็ว่าไปแต่ว่าเพิ่นชอบชื่อนี้ชอบฮิโนกิเลยเป็นฮิโนกิค่ะ
อืม อ่า
สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ